สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ It's me Joy นะคะ วันนี้ enjoy makeup ก็มาอยู่กับเนทนะคะ
My Mate Nate
<laughs> วันนี้เราก็มาทำอะไรสนุกสนุกกันเนาะ
นี่เหรอ อ๋อแน่นอน
มากเลย วันนี้เราก็จะมาแต่ง Mate Nate นะคะ ให้เป็นซอมบี้ค่ะ พร้อมพร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะวันนี้เรามาแกล้งคน
ใช่
ใช่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ วี อาร์ วัน ทองหล่อมันเป็นร้านเล่นเกมแบบซอมบี้หรือผีหรืออะไรแบบน่ากลัว
อ่า
อ่า
ใช่ เราก็มาแกล้งคนกันเดี๋ยวมาดู
นี่ไง
เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะว่าแกล้งคนยังไง เดี๋ยวก็ไปดูคลิปของเนทได้เลยนะคะ จะมีลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมาแต่งหน้าเนทเป็นยังไงนะคะวันนี้
นี่มันจะน่ากลัวแค่ไหน
วันนี้แต่งตัวน่ารักมากเบลมากเลยมีสีชมพูนะ
เออใช่
โอเค แล้วก็ติดตามกันเลยค่ะ
ครับตั้งนะครับผมนะครับ ก็ถ้าใครรู้จักผมก็จะมีช่องว่าตั้งทีวี วันนี้มารับบทเป็นซอมบี้อันจำเป็น
วันนี้จะได้มาร์กหน้าไปเลยนะคะ อ่าแล้วนี่เราอยู่กับใครคะ อ่าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมท็อปแอร์ซอฟครับ วันนี้จะมาแต่งหน้าเป็นซอมบี้ฝาก
ค่ะ
channel ผมด้วยครับท็อปแอร์ซอฟทีครับ
พี่ครับพี่ครับซอมบี้ครับ เดี๋ยว
Coming like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat.
Like a Hellcat.